อาร์เซนเวนเกอร์ อดีตกุนซือระดับตำนานของอาร์เซนอล ได้ออกมาพูดถึงการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล โดยเขาได้บอกว่า ในเกมกับวูฟในช่วงครึ่งหลังลิเวอร์พูลเกือบพลาดท่า หลายครั้งตั้งแต่กุนย่ายิงได้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็รักษาสกอร์และเก็บสามแต้มเอาไว้ได้ สาเหตุที่ลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์มันง่ายมาก นั่นคือพวกเขาต้องแพ้ สาม นัดจาก สิบสาม เกมที่เหลือ ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นไปได้ยากมาก เว้นแต่ว่าลิเวอร์พูลจะฟอร์มหลุดรัวๆ แต่จนถึงตอนนี้พวกเขาแพ้แค่หนึ่งนัดในลีก ดังนั้นพวกเขายังเป็นตัวเต็งแน่ๆ และนอกจากนั้นผมยังหวังให้อาร์เซนอลทำผลงานตัวเองให้ดีและสมบูรณ์แบบ ผมขอภาวนานะ แต่บางทีผมอาจจะภาวนาไม่พอ นี่คือบทสัมภาษณ์ของอาร์แซนแวนเกอร์นะครับ ที่ได้พูดถึงการลุ้นแชมป์ระหว่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล